ทุกคนคาเฟ่ครัวหน้าวัดค่ะทุกคนจ๋าเราชอบตรงนี้เพราะเป็นทำเลทองตรงไหนรู้ไหมเป็นหน้าวัดพระเมรุเลยทุกคนเห็นไหมเนี่ยหน้าวัดพระเมรุพระเมรุนะฮะเรียกให้ถูกนะหน้าวัดหน้าพระเมรุแล้วก็อยู่หน้าวัดด้วยก็เลยครัวตรงนี้คาเฟ่นี้ก็เลยเรียกว่า ครัวหน้าวัดทุกคนวัดหน้าพระเมรุพระเมรุราชิการามถ้าเกิดเรียกป้าจำชื่อได้ใช่ไหมป้าเองก็จำไม่ค่อยได้ใช่ไหมหรือแค่เรียกว่าหน้าวัดพระเมรุแล้วก็ถ้าเกิดชื่อเต็มเต็มชื่อเต็มเต็มนี่ป้า ราชุการามเห็นไหมเรียกยากจำยากแต่ว่าทุกคนจะรู้ว่าวัดแห่งนี้เนี่ยพม่าไม่เผาเป็นวัดเดียวที่พม่าไม่เผาตอนสมัยนั้นเพราะว่าเขาบัญชาการกองทัพของเขาอยู่ตรงนี้แล้วก็ข้ามไปหน้าวังหลวงตรงนี้เลยฮะนี่ฮะข้ามถนนตรงนี้เป็นวังหลวงทุกคนไม่น่าเชื่อว่าอุทยานแห่งชาติประวัติศาสตร์อยู่ตรงนี้เองเนี่ยมีป่าพุทรามีพระที่นั่งบัลลังก์รัตนาถมีพระที่นั่งสุริยาตอมรินทร์ที่พม่าเผาจนราบคาบแต่ถ้าใครเลี้ยวซ้ายถนนเห็นไหมฮะเนี่ยถนนวิกเนี่ยเลี้ยวซ้ายก็จะไปวัดราชบูรณะเข้าไปหัวรอได้ไปวัดมหาธาตุตรงนั้นจะเป็นที่แสดงแสงสี ประวัติศาสตร์ทุกปีอยู่แล้วแล้วก็งานมรดกโลกจะจัดกันยิ่งใหญ่อลังการมากป้าไม่ไปออกร้านกับเขาบ้างเหรอครับคุณป้า
ไม่นะ
เนี่ยฮะ นี่ฮะทุกคนป้าชื่ออะไรนะ คุณป้าชื่ออะไรนะ
ชื่อ
ชื่อเละ
ป้าไก่
ป้าไก่ ครัวหน้าวัดป้าไก่ป้าไก่นะฮะ
จะเรียกกันป้าไก่
จริงๆป้าก็จะมีลูกๆใช่ไหมมาช่วยกี่คนน่ะเวลามา
อ๋อมาก็
สลับกันมาเหรอ
ลูกอ่ะจะมาคนเดียวเขาทำงานกัน
ลูกอ่ะ เอามาคุณอ๋อรถเก่งนะเก่งเก่งนี่ฮะทุกคนโอ้ทำไมมีปลาด้วยเหรอป้า อ๋อตรงเนี้ย เห็นไหมตรงเนี้ยอีกหน่อยป้าสามารถขยายไปตรงนี้ได้อีกนะ ขยายไปได้อีกทำเป็นนั่นเนาะคนก็นั่งกันชอบต้นไม้ตรงเนี้ย
เป็นคลองหลวงเขา
ฮะ
เป็นคลองหลวง
เป็นคลองหลวงด้วยเนาะ เป็นคลองหลวงจะล้ำไปมากก็ไม่ได้เนาะ แต่คาเฟ่ตรงเนี้ยติดคลองก็อย่างนี้ให้ดูวิวสวยๆทุกคน นะฮะเนี่ยวัดหน้าพระเมรุเห็นไหมฮะ ตรงไปก็กรุงเก่า Traveler Lodge เป็นแบบโรงแรมที่ดีมากโรงแรมที่พักดีมากคุณป้าป้าคงไม่เคยไปพักหรอกเพราะว่าอะไรอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว
บ้านอยู่นี่ติดโรงแรม
ที่พักเขาเลิศมากแบบว่ามีความเป็นส่วนตัวน่ารักมากนะฮะกันเองบริการดีมากอยากให้ทุกคนมา แล้วก็แวะมาครัวหน้าวัดนะฮะแวะมาครัวหน้าวัดหาทุกคนนี้ฮะ นี่ทุกคนดูสิเห็นไหม วังหลวงเดินตรงนี้เลยฮะเนี่ยสะพานทุกคนสะพานเนี่ยพูดแล้วจะหาว่าคุย สะพานก็มีถนนแล้วก็มีคลองเล็กๆเห็นไหมฮะคลองเล็กๆเล็กๆไปเนี่ยฮะ สุดยอด นะฮะมาเที่ยวที่นี่แล้วก็จะรู้ถ้าเกิดเราไปพักที่อื่นเนี่ยอาจจะไม่ได้ชิมบรรยากาศแบบนี้นะฮะบรรยากาศที่ไปวัดโคกพญาอยู่ใกล้ๆกับวัดติดกันเลยค่ะแล้วก็วัดอัสดารามแล้วก็วัดเชิงท่าที่เขามาถ่ายละครพรหมลิขิตไง นี่ฮะมีลูกชิ้นปลาระเบิดด้วยเหรอ มารัดมาทานกัน นี่ฮะมีกงมีแกงทุกคน อร่อย อร่อยมากทุกคน อร่อย เลิศ กระบองเพชรจริง ป้าทำเองหมดเลยเนี่ยฮะฝีมือป้าอร่อยมากทุกคน อร่อยมากทุกคน นี่กาแฟก็อร่อยชาก็อร่อยมากเข้มข้นชาไทยค่ะ อร่อยมาก อร่อยทุกคนมาอุดหนุนป้าเขานะ ใครมาอยุธยาต้องนึกถึงครัวหน้าวัดหน้าวัดอะไร วัดหน้าพระเมรุทุกคน ซึ่งในวัดก็จะมีพระพุทธรูปทวาราวดีอายุ 1,500 ปีนะ แล้วก็มีสมัยเชียงแสนอีก แล้วก็มีสมัยอยุธยา 500 ปี พระพุทธรูปหลวงพ่อเงิน แล้วก็พระพุทธรูปสมัยลพบุรีอีกนั่นก็คือ 700 ปีทุกคน โอ้โห มีแต่นี่หาวัดเห็นไหมหน้าพระเมรุวัดที่พม่าไม่เผาก็มาซ่องสุมกำลังแล้วก็ข้ามไปเผาวังหลวงของไทยสมัยก่อนนี่ฮะ ตรงนี้เองเห็นไหมฮะต้นพุทราพระที่นั่งบัลลังก์รัตนาถย้ำอีกทีเพราะทุกคนจะงงฮะทุกคนนะฮะมาทีไรก็ไม่เคยเดินนะเราต้องเดินสัมผัสดินนะฮะแล้วก็มาเจอเนี่ยฮะ ครัวหน้าวัดของป้านะฮะทุกคนมาอุดหนุนได้แล้วก็มานั่งชิลนะฮะบอกต่อสิ่งดีๆให้กันค่ะทุกคนเดี๋ยวเราต้องรีบโพสต์อันนี้ฮะต้นนี้ต้นก้ามปูต้นใหญ่ นะฮะก็เดี๋ยวเมมจะเต็มทุกคนนี่ฮะ เลิศมากอากาศดีมากช่วงนี้เป็นงานมรดกโลกไงทุกคนจ๋าคนจะเยอะมากค่ะ เดี๋ยวเราโพสต์นะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะเดินกลับไปกรุงเก่า Traveler Lodge ซึ่งสามารถไปประตูแห่งกาลเวลาวัดพระงามได้ ใครเลี้ยวซ้ายตรงนี้ไปวัดเชิงท่าได้ย้ำอีกทีวัดโคกพญาที่เขาใช้สำเร็จโทษพระมหากษัตริย์สมัยก่อนเนี่ยก็อยู่ข้างวัดหน้าพระเมรุทุกคนที่ปังๆทั้งนั้นเลย แล้วก็ที่สำคัญคือครัวหน้าวัดปังมากอาหารอร่อยมากทุกคน อาหารอร่อยมาก นะฮะกันเองมากค่ะทุกคนดูสิ นี่ค่ะอย่างเงี้ยค่ะคือสุดยอดค่ะสิ่งดีๆที่ชาวโลกต้องรับรู้นะฮะต้องบอกต่อค่ะทุกคน อร่อยมาก